คืออยากจะเล่า ประสบการณ์ของเราเองเนาะช่วงที่หายไปที่ว่าที่เพื่อนเขามาอยู่ด้วยที่เขาเป็น มนุษย์อีโก้เต็มรูปแบบอะ ก็คือเล่าประสบการณ์ว่าเออ ที่เขากลับมาอยู่กับเราเที่ยวเนี้ยมัน เพราะทุกอย่างเนี่ยไม่มีการคำว่าบังเอิญมันเป็นการ สรรสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างจิตวิญญาณเป็นต้นเหตุและปลายเหตุซึ่งกันและกัน ให้ซึ่งกันและกันเจริญเติบโต เข้ามาอยู่กับเราคราวนี้ มันมา confirm ถึงจุด จุดที่เรายืนอยู่ว่าเราอยู่ จิตวิญญาณหรืออยู่อีโก้พอเข้ามาเนี่ยเขามาแบบ confirm พระเจ้าส่งเข้ามา confirm ให้เรารู้ว่าโอ้ยเรานี่นะ ออกจากจุดที่เขายืนอยู่ตรงเนี้ยเราออกมาไกลแล้วอะเรามองเห็น เหมือนภาพยนตร์ที่เขามาฉายให้เราดูรอบสองว่าเมื่อก่อนกูเป็นอย่างนี้นะเว้ย เฮ้ยแล้วตอนนี้กูไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วชีวิตเขาเหมือน คู่ขนานกับเราอะอยู่คนละเส้นทางอะ เขาก็แบบมุ่งหน้าไปอีโก้เต็มรูปแบบเราก็จิตวิญญาณที่มันสูงขึ้นอะ เขามา confirm ให้เราเห็นว่า คือมาฉายหนังม้วนเดิมให้ดูว่าเขาจะมีนิสัยแบบนี้แบบนี้เหมือนที่เราเป็นเมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นแล้วเราออกมาแล้วอะ มันให้เราเห็นเลยแล้วแบบ ซึ่งเราเห็นเขาแล้วแบบเราอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจอะ ว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละ เขากำลังทำหน้าที่ของเขาเพื่อสะท้อนให้เราเห็น เราก็กลายเป็นแบบว่า เออขอบคุณขอบคุณเข้าไปเลยอะขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้า คือเขา ให้เราเห็นหมดเลยคือเขาจะนิสัย ผู้ที่อีโก้ควบคุมคือ มนุษย์ที่ ตกเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของโลกนี้ยังไม่หลงลืมจิตวิญญาณตัวเองให้ความคิดในโลกนี้มันครอบงำและใช้ชีวิตตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมอ่ะ เขาจะอยู่ในกรอบเดิมๆทุกอย่างแบบเป็นทาสของมนุษย์ในโลกนี้ในทุกอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวต่อ ก็คือไอ้ที่เราเรียกว่ามนุษย์อีโก้เนี่ยก็คือ อ่ามนุษย์ทุกคนคือเราคือจิตวิญญาณพระเจ้าที่ ที่ที่มาเกิดในในโลกเนี่ย the earth เนี่ยคือโลกใบนี้นะ พอเราเกิดในร่างมนุษย์แล้วเนี่ยในโลกกลมๆใบเนี้ย มันจะถูกปกครองด้วย วิญญาณมืด อยู่แล้ว เพื่อให้เราเรียนรู้ชีวิตฝ่ายมืดพอเราเกิดมาเนี่ยเราก็จะถูกโปรแกรมมีโปรแกรมติดตัวมาทุกคนเลยว่าจะต้องมีพิมพ์เขียวใช้ชีวิต แบบนี้แบบนี้ในในเพื่อให้เป็นมนุษย์ในโลกใบนี้คุณจะมีโปรแกรมพิมพ์เขียวไว้เลยก็ภาษาพุทธเขาเรียกว่า เวรกรรมติดตัวมานั่นแหละต้องมาเกิดและต้องมีดำเนินไปตามนั้นน่ะจนกว่าจะตายถ้าคุณยังไม่ตื่นคุณก็จะใช้ชีวิตตามโปรแกรมนั้นจนกว่าจะตายไป แล้วก็เวียนกลับมาเกิดใหม่อีกจนกว่าคุณจะ กลับเข้ามาสู่จิตวิญญาณตัวเองให้ได้อะ คือตอนเกิดมาปุ๊บก็จะความจำไม่มีแล้วก็จะถูกเรียนรู้ชีวิตฝ่ายมืดก่อนก็โดย โดนโปรแกรมความคิดให้คิดไปตามที่เขาคิดอะแต่มนุษย์ไม่รู้ว่าตัวว่า ทุกคนคิดเข้าใจคิดว่าตัวเองคิดแต่จริงๆอะมันไม่ใช่เราคิดนะความคิดไม่ใช่ของมนุษย์นะ ความคิดภายนอกอะ ย่านฟ้าอากาศน่ะมันโปรแกรมมา ให้เราคิดตามนั้นซึ่งอีโก้เนี่ยก็เลยเรียกว่ามนุษย์อีโก้อีโก้นี่ไม่ใช่คำพูดที่แบบประดิษฐ์ขึ้นมานะ มันเป็นศัพท์ภาษาที่เป็นของวิญญาณมืดที่ปกครองในโลกนี้ ให้ให้มนุษย์ใช้ชีวิตฝ่ายมืด ชีวิตมืดก็คือชีวิตที่ดำเนินชีวิตด้วยความกลัวความไม่รู้อวิชชา อ่าการเอาตัวรอด อารมณ์ลบๆทั้งหลายที่ที่ ที่ต่ำลงมาคือฝ่ายมืดทั้งหมด ให้ใช้ชีวิตเอ่อออกห่างไม่รู้จักตัวตนข้างในอ่ะใช้ชีวิตตามความคิดที่เขาโปรแกรมให้ก็จะทำลายอย่างเดียว ก็มีสุขมีทุกข์มีทำลายร้องไห้เสียใจทำลายอย่างเดียวทำลายทำลายทุกข์จน มนุษย์ผู้นั้นน่ะยอมจำนน จำนนละ จำนนกับ ตัวเองหรืออะไรก็ได้กับจิตวิญญาณ ก็ถึงจะกลับมาเรียนรู้ฝ่ายจิตวิญญาณก็จะเข้าสู่โหมดเรียนรู้ฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่ออายุประมาณกลางคนน่ะ เนี่ย คนสำหรับมนุษย์จิตวิญญาณก็จะใช้ชีวิต มีความรู้ทางด้านจิตวิญญาณใช้ชีวิตจากความรู้สึกเพราะชีวิตน่ะ จิตวิญญาณคือความรู้สึก จิตวิญญาณเราคือความรู้สึกนะความรู้สึกข้างในเนี่ย ใช้ออกมาข้างนอกนี่คือจิตวิญญาณพอเรากลับมาเป็นจิตวิญญาณของเราเราตระหนักรู้แล้วเนี่ย เราจะเกิดปัญญาเราจะเกิดความรู้ การตระหนักรู้ของจิตวิญญาณ นะคะก็คือ จิตวิญญาณของของคนคนนั้นจะต้องได้รับ ประสบการณ์ทางฝ่ายจิตวิญญาณโดยตรงอะค่ะมันถึงจะเกิดความรู้การตระหนักรู้ภายใน มันไม่ใช่ความรู้ที่ที่ได้จากในโลกนี้หรือภายนอก ข้างนอก หรือความรู้ที่มนุษย์เขียนขึ้นหรือบันทึกไว้ตามตำราอะไรมันไม่ใช่ แต่การตระหนักรู้จะต้องเกิดขึ้นจากประสบการณ์ภายใน โดยโดยตรงของจิตวิญญาณเกิดปาฏิหาริย์เกิดประสบการณ์อะไรก็ได้ข้างในเนี่ย โดยตรงเลย โดยภายในข้างในข้างในของคนคนนั้นนะคะ นี่ถึงเรียกว่าตระหนักรู้ คือรู้มากขึ้นนะ เพราะจิตวิญญาณพระเจ้าข้างในเนี่ย ยิ่งใหญ่เป็นความรักเป็นทุกสิ่งอยู่แล้วเพียงแต่ เรายังเชื่อมต่อไม่ได้เราเราเรา เรายังเข้าหาตัวตนไม่ได้เพราะว่าเราใช้ชีวิตตามความคิดภายนอกเพราะฉะนั้นถ้าให้เรา รู้ไว้ก่อนอันดับเลยเลยว่าให้ท่องไว้เลยความคิด ภายนอกมันไม่ใช่ของเรา อย่ารับมันมาอย่าไปกับมันความคิด ให้ทำจากความรู้สึกภายในให้อยู่ให้อย่าไหลไปกับความคิด ให้อยู่กับความรู้สึกปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยเนี่ยลมหายใจเนี่ย ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอ่ะรู้สึกปัจจุบันเนี่ยนั่นก็คือ ความรู้สึกเราละตอนเนี้ย คือชีวิตเราละ อย่าไหลไปกับความคิดเพราะความถ้าไปกับถ้าเราไม่รู้จุดนี้นะ ถ้าเราเราเราคิดว่าความคิดเป็นของเรานะ จบเลยอยู่ในโปรแกรมมืดไปเลยเวียนว่ายตายเกิดเวรกรรมไปเลย แต่ถ้ารู้เราเรื่องนี้เราตัดเรา เราไม่เอาความคิดละอยู่กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวเอยตัวตัวตัวตนเราเนี่ย ใช้ความรู้สึกอยู่กับความรู้สึกตลอดเนี่ย แล้วเราล่ะก็จะเกิด เราจะได้รับประสบการณ์ฝ่ายจิตวิญญาณเอง ข้างในอ่ะมันจะรู้ไปเองอ่ะ ด่านแรก ต้องรู้ข้อนี้ก่อนแล้วก็ ฝึก ฝึกเนี่ยข้างในเนี่ยออกมาจากข้างนอก ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า คิด รับความคิดภายนอกมาแล้วรู้สึกแล้วแล้วกระทำออกไปไม่ใช่นะอันนั้นอะคืออีโก้แต่เราคือความปรารถนาความรู้สึกภายใน เป็นตัวตนเป็นภายในแล้วแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ข้างนอกแสดงออกไปนี่คือการสรรสร้างของจิตวิญญาณของเรา ความเป็นของเราอ่ะเราเป็นความรักอ่ะ พอเข้าถึงภายในแล้วล่ะเราเป็นเองโดยไม่ต้องพยายามเลย เราจะรักตัวเราเองเราจะรักผู้อื่นรักพระเจ้ารัก เป็นเองโดยไม่ต้องพยายาม มันเป็นเอง